วันอังคารที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ดอกเตอร์จารุวัฒน์ สัตยานุรักษ์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่ เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ อบรมนวัตกรรมในการกีฬา E SPORTS and NFT ของสาขาการบริหารจัดการกีฬา คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่ โดยมี อาจารย์ลักษณาภรณ์ วาทบัณฑิตกุล รองคณบดีคณะศิลปศาสตร์ อาจารย์พชรกมล อากรสกุล ประธานหลักสูตรสาขาการบริหารจัดการกีฬา อาจารย์ณัฐพล นันทภานุวัฒน์ ผู้รับผิดชอบโครงการ คณาจารย์ สาขาการบริหารจัดการกีฬาและนักศึกษา คณะศิลปศาสตร์ สาขาการบริหารจัดการกีฬา ชั้นปีที่หนึ่ง ถึงชั้นปีที่สี่ เข้าร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ และได้รับเกียรติจากอาจารย์ตรีภพเที่ยงตรง กรรมการบริหารบริษัท สเปกเตอร์ อีสปอร์ต จำกัด ผู้บริหารหลักสูตรคอมพิวเตอร์เกม และ อีสปอร์ต มหาวิทยาลัยรังสิต เป็นวิทยากรในการอบรมในครั้งนี้ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ แอปพลิเคชัน Zoom ณ ห้องประชุมพระบดีสอง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่